กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร เก้าสิบ วัน ครั้งที่ ห้าสิบหก วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบหก ที่ข้าพเจ้านายทิพพร ชิพิสาร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปารินิพุทโธ คุเนหิ ธานามาโน ธานิปารามิหิ จาทิสติ ยาวาชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนัตยัง ธัมมัง จารามิ โสตินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเรสุ อัตตาคันฉันตุเทวตา สัทธัมมามุนิราชสาสุนันตุ สักขะโมกขทัง สักเคกาเมจารุเปคิริสิขารัตตะเขจันตาริเขทิ วิมาเนทีเปรัตเถจาคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุเมเขเตภูมาจยันตุเทวาชลถาลาวิสเมยขะคันธพัมนาคาตินทันตาสนิเกยัง มุนีวะวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตา บทสวดบุพพภาคานามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนะปะนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิเอตนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสาริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยนญาณยุตตะคุณโยคาวะสัปปวัตตังอสมิตยัมหิปิตเถวายถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสัมมาสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรายาวิสยังอติตุตสัทถังวินยูหิปันติตาชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิ เกหิจิกะทัจจุปาลพนิยังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายนาเมหิเยวะชนะตายสุ วิสุตัมปิสมุปสตังมนะสิสุทาปาสาทานังปุญญทิ กานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขขสานังคตานังปูชาระเหสุปารามังอภิปูชเนยานิพานัสสชิกิริยายุปานิสายถัง สัมมากิเลสัมมาละโสธานะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสานังคามานี ยะเมวตัสมาหิตังติรัตนังสานังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสามานาปูเชมาจาปิสัตตังสุปสันนจิตตาตถานุ ปาริจริยาสทารตาจาปุญเยนะตถาสุกกเตนะสุขิภเวมุเตเชนะตัสสะจัสสทาปิสวัติโหตุโยเจทาธัมมาวินายัมหิปมานะภูโต โลกุตตราภิสมาโยนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยะจายายะอายัมปีโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปาสาทกาโล นามการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมาราปะกโถสามังวพุทโธสุกโตนิโมโตมาลสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเข เขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสียสานามามิโลกัสสานาทันจาวินายกัจจตันเตสาเตเสสิทธิโหนตุสัพพันตารายาจาวินาสาเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยัสสตัสสะสันทุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคานิยานิโกธัมมาทัสสะทาริสาตาวโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวรันตังเสียสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตสาเตเสยสิติโหตุสัพพันตารายาจาวินาสาเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตัมมะธัมมังวิริตังกโรติสังฆังวรตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีลาทิติตันเตสาเตเสยสิติโหตุสัพพันตารายาจาวินาสาเมนตุ บทสวดนะโมการอัฏฐกคาถานะมะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม อุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปีวิสุทธาสีลาทิติโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนาตยสะสาธุกัง นะโมโอมากีกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสปีนะโมกาลปะภาเวนะวิคันฉันตุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติหนตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติมัจจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะ อรหันติทัสสหิจโลกาธาตวิเทวตาโพเยนะสเนปติตังหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสียังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติมัจจามเตหิภิกขุสเตหิ สเพวะอาหารเตหิทัสสหิจารุกาธาตวิเทวตาโพเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจยานุนามยปิยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวะภควโตสันนิเกปัจเจกะคาถาภเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะปะระวาปุริโสสัมมาชิตังวะพาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวะพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตาลหิตา ภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทป เทตวะเอกามันตังทังสุเอกามันตังทิตโขเอกาเทวตาภควโตสันนิเกมาคาทังอภาสีมหาสมัยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาคาตัมหาอิมังธัมมัสสมยัง ทักขิตายวะปราชิตาสังคันติอัตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมาคาทังอภาสีตันตภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนชุกามะกังสุสารทิวะเนตาเนคเหตวาอิทิยานิราขันติปันติตาติ อัตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมาคาทังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริทังอินทาคีรังโอหะจามะเมชาเตจานันติสุธามิมาราจักขุมาราสุรันตาสุสุนาคติ อัตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมาคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเตหังเทวกายาปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคนังรัสนายภิกขุสังกจเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมภิภควันตานังเอตปะรามาเอวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคาตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมภิภควันตานังเอตปะรามาเอวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตาระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรทัพพาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสสมภควายตถโวจะ สิโลกามนุสกาสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคลิคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมาหังสัมพุโน โอทัตตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิราปิญโยปัญจสเตยตวาปเนกปิลาวัฏเวตโตมันตยิสถาโสเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวะเพื่อศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามาทังคงสาสังอาถาสตริงสตังเอเกสาสานังอมนุสานาวัฏสง อเปเกนันตามาทังคงทิสาสภาบุดาหุงตันจะสพังอภิญญายาววกิตวานาจกุมารโตมันตยิสถาโสเกสัสเนนะ สัสเนนะเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโหองกิตตายิสามิคิราหิอนุโสสาสะสหัสสาวยขากุมากัปปิลาวัฏวายติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตสัสเนวัฏมนาปิกามู ภิกขุนังสมิติวานังชาสาสายมาวตายขานาตาวานิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโน โมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังสาตาคิราติสาสายขานาตาวานิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุ ภิกขุนังสมิติวานังอิเจเตสุรสาสาสายขานาตาวานิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวานัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตาวานิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวานัง กุมพิโรราชคายโกเปปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยคานังปยิรุปัสสติกุมมิโรราชคายโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตาระโถปัสสสติกันทพานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะวนธนมามัทลายติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนธรรมนาภิกามุ ภิกุณังสมิติวนังทักขินัจจทิสังราชาวิรุโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะวนธนมามัทลา อิติมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนังปัจฉิมจทิสังราชาวิรุปักโขปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภะโอนธนามามัทลายติมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง อุตตาลจทิสังราชากุเวโรตปาสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโอนธนามามัทลายติมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลโถทักขิเนนาวิโรโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตตารังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธารณมานาทังสุวเนกบิลาวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอคุวจานิกาสธามายากุเปรุเวเปรุวิรุจาวิโตสาจันทโนกามาเสโถจากกินนุมนุนิมันทุจาปนาโทปามัญโยจัเจวสุโตจมาตลิ จิตตเสโนจัคันธโพนาโรราชาสโนชโพ อาคูปัญจสิโกเจวติมรุสุริยวัจสายเตจัญเยจาราชาโนคันธภาสาราชุพิโมธรรมานาภิกามุ ภิกุณังสมิติวนาอัฏฐาคุณภาษานาคาเวสราสาตัญจกากัมภาลสัตตาราอาคูปายคาสายติภิ ยามุนาทัตตาลัฏฐาจาคุณาคายสัสสิโนเอราวันโนมันนะโคโสภคาสมิติวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานามาสิสุปันโตเขมามากาสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุปาหายันตา นาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภัตโรวาสาวเสเตอิติมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามาพิสมาสุราธนเวกสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนะโมจิสาสตัญจาภาริพุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภาลิงเสนัง ลาหุพัตตมุปาขมุงสมัยยธานิพนันเตวิกุณังสมิติวนัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรณาวรณาเทวะโสโมจยสัสสะสาเมตตากรุณากายกาคุเทวายสัสสิโน ทัสสิเตทัสสะทกายสเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวโตสัสสิโนวัฒมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนังเวทุจะเทวาสารีจะอสมาจะทุเวยมาจะทันสุปนิสาเทวาจันทมคุปลคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปลคิตานะขันตนิปุลคิตวาอาคูมันทวรากาวาสุนังวัสโวเสโทสโกปะคาปุญญตโท ทัสเสเตทัสสะทากายสพเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนธรรมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชาลามกิสิขาริวอาริทกาจาโรชาจาอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอตุตาจาเนชกาสุเลยยารุจิราคูอาคูวาวา สาวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสพเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตวยสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาคูอาโคมาโลปทุสิกาถาโคระโยเทวาเยจาโรอิตาวสิโน ปาราคามหาปาราคาภูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาคูเวขานาสาสะโอทาตาไกหาปามโมขาโคเทวาวิจักขณาสธามาตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโน ธนยังอาคาปชโนโยทิสาวิวสติทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกาโม ภิกขุนังสมิติวนังเขมยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิทการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐคุปรานิมิตา ทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสาปวุฒาชาติมาคิรังโอคตินามนาสวังทักเขโมคตาลังนาคัง จังทางวสิตาติตังสุภามาปารามาโตจะปุตตาอิติมโตสาสนังกุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติวนัง สาสะพมาโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตถะอิสระอาคุปเจกวัสวัติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกันเดสิเนเทเวสภมะเกมาลาเสนาภิกามิปันสกนังสมาธิยัง เอถะคณถาปันธาราเกนะพันธาวันโทสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตาโกจินังอิติตถามาเสโนกันหาเสนังเปชยิปนินาตระมหาจัสสรังกตวานาเพรวังยถาปวุสโกเมโขทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักุมาตโตมันติสัทธาโสเกสัสเนเตมาลาเสนาภิกันตาเตชนะถาภิกโว เตจะอัตตปามะกลุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปกามงเนสัมโลมปิชยุงสเพวิหิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภุเตหิ สวกาเตชเนสุตาติโมสดวังคลาสุตังเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลามุตตมัง ปฏิรูปเทสวะโสจาบุเปจกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจาเอตมังคลามุตตมัง อาหุสัจจัญญาสิปัญจวินัยโยจะสุกิขิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคลามุตตมังมาตาปิโตอุปทานังพุตตา ทารัสสะสังโฆอนากุลาจากามันตาเอตัมมังคลามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังโฆอนาวัชชานิกามานิเอตัมมังคลามุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลามุตตมังคลโวจานิวาโตจะสันตุติจากตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลามุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากฉะเอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพามจริยะจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสชิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสานากามติอโศกังวิชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพธามะปาราชิตาสัพพทะ โสนถิงคังฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริยังกินจิวิทังอิทวาหุลังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเตนะสเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสสกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเตนะสเจนะสุวัติโหตุ พุทยัมพุทธเสโทปริวนายิสจิงสมาธิมานันตาริกัญญามหุสมาธินันเตนะสโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาทัสสตังปสันธาจตาริตานิยุคานิโหนติไตทักขินายาสุขตัสสะสวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสะทันเหนานิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปติยปัตตามันตังวิไคหารัฏฐามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตติตายติเกภวสมิงเตขีนาพิชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ บทสวดธรรมบทสัสสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตาราปชะอัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคัน ทโพนะมาโรสาพมุนาชิตังอปชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตามิถังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทตุมเหมาอนุสสเวนะมาปะระมะปะรายะมา อิติกิรายะมาปิตกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมา นายะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาปัปปะรูปตายามาสมาโนโนคารุยถาตุเมเหอัตตานาวะชาเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยูคาระหิตาอิเมธรรมาสมตตา สมาธินาหิตายสุขายสังวัตติยถาตุเมเหปัชชะเหยยาถาอิเม ยถาตุมเหอัตตานาวะชาเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมานาวชาอิเมธรรมาวินยูปัสสันถาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชาวิหะเรยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตเตชีวิตตามะปะมายุงชรูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมนาเนเปคามาโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตามะปะมายังชรูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมนาเนเปคามาโนโลกามิสังปชา เหสันติเปโขโยธากายนะสังยะโมวาจายะอุทธะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนทุกขติงคัญชติธัมมจาริสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินตติทุกเข เอสามะโขยสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติทุกเขเอสามะโขยสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติทุกเขเอสามะโขยสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังเหยเหยยาปัณณกัง พาหุงเวสานังยันติปภาตานิวนานิจะอารามาลุขะเจตยานิมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสานามุตตมังเนตังสานามาคามาสัพพทุกขาปมุจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโตจัตตาริยยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสัจจกติกมัง อริยัจจะอัฏฐังคีกังทุกขุปะสะมะคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสานามุตตมังเอตังสามะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติ บทสวดพระเทรัตตคาถาตีตังนาวะขเมยานัปติกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาตีตังปะหินันตังอปัตตันจานะคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิตังอสังกุปังตังวิธามานุภูเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจามาตปังโกชัญญามนังสเวกทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนจากมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหรตามตันทิตันตังเวภัทเทกระโตติ สันโตจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีรา ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาทาชราธัมโมหิสานังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมานังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะได้ได้ผลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามัสสโกหิกรรมทายโทกรรมโยนิกรรมพันธุปัมมปฏิสาโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหยภิหังปัจจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปนาปุญญาสัมปนาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายสีลังและขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายังพลังอาหารตานันจเตเชนะละขันพานามิสัพพโส บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภานามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิงคะเลตหิเนตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทวิหารามันทะเลเถราจามาชานวกาจัพิโกสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคา คามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะ อันทัสสัมภวสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมาวรปฏิจัตเตสัพเพปิทุกขัสสะกาลนตุสังกยังธาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธโมสัพเพปิธัมมัจจโนวุธิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถายพานามเสยุ ปุญญสิทานิกตัสสะญาณัญญาณิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจภคิโนหนตุสัตตานันตาปะมานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ถาเมจายาทิถาวะอันเยมัชตาเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาทินทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกะจตุโวกาลาสังสารันตาภวะภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานาเมสัตว์เราได้ทราบแห่งการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและอนุโมทันตุเตชยังเยจิมังนปชานันติ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบ การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าเนเทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสัสสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงเป็นสุขเสมอเถิดแจจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ